สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีเมถุน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคุณคนราศีเมถุนดวงชะตาเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เรามาเริ่มจากการงาน ถ้าพูดถึงการงานของคนเมถุนนั้น คนที่ทำงานประจำและรับราชการนะครับ ในช่วงนี้คุณต้องอาศัยศักยภาพ อาศัยความรู้รอบตัวในการมาใช้ปฏิบัติงานมากหน่อยนะครับ ในช่วงนี้อาจจะมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นแย่งชิงผลงานกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอาศัยทักษะความรู้ความสามารถสูงกว่าปกติ และต้องใจเย็นครับ ถ้าหากแม้นว่าใครมาให้ร้ายอะไรอย่างไรอย่าไปสนอกสนใจมากครับ ทำงานของคุณและพยายามที่จะพัฒนางานของคุณไปเรื่อยๆ คุณจะได้รับการชื่นชม จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานของคุณเองนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาให้ร้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเอง แต่ถ้าคุณไปสนอกสนใจไปโต้ตอบจะทำให้คุณเสียเวลาและเสียโอกาสไปได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมองว่าคุณวุฒิภาวะไม่เพียงพอนะครับ จะเสียโอกาสตรงนั้น ขออภัยครับ ต่อไปสำหรับคนที่ทำธุรกิจในช่วงนี้เป็นช่วงการแข่งขันเชิงธุรกิจนะครับ คุณจะต้องพยายามที่จะปล่อยโปรโมชั่นใหม่ๆออกไปนะครับ สร้างเครือข่ายสร้าง connection ใหม่ๆ แล้วในช่วงนี้นะครับ อย่าไปสนอกสนใจคู่แข่งทำของคุณไป แล้วขณะเดียวกันนั้น การที่คุณจะขยับขยายธุรกิจจะต่อเติมธุรกิจเพิ่มเติมธุรกิจอย่างไร ต้องอาศัยความรู้ความสามารถมากกว่าปกตินะครับ พยายามที่จะไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมก่อน อย่าตัดสินใจโดยไม่มีความรู้เป็นอันขาดนะครับ เพราะมันมีโอกาสที่จะพลาดได้ง่ายครับ ตรงกันข้ามถ้าคุณมีความรู้มากเพียงพอ แล้วคุณลงทุนคุณขยับขยายธุรกิจ ความสำเร็จมันจะเป็นของคุณสำหรับธุรกิจที่ถือว่าดีในช่วงนี้มีหลายตัวทีเดียวครับ โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ ธุรกิจเกี่ยวกับความงาม ธุรกิจที่เป็นสินค้ามือสอง ธุรกิจของสวยๆงามๆ ธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ธุรกิจเหล่านี้ครับ ชาวเมถุนทำได้ดีครับ ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษาในช่วงนี้ คุณเองต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรมากสักหน่อยนะครับ แล้วอย่าไปสนอกสนใจ การที่คุณมีคนเข้ามาแข่งขันด้วย ก็ถือเสียว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะคุณจะได้มีโอกาสในการปรับในการพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราไม่มีคู่แข่งเลยในบางครั้งนะครับ มันไม่ได้ช่วยให้เราขยันมากขึ้นนะครับ เราก็จะเสียโอกาสดีๆไป อย่างที่นำเรียนว่ายิ่งมีคู่แข่งแล้วคุณมาปรับตัวเองพัฒนาตัวเอง คุณก็จะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นครับ สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการหางานประจำทำ ในเดือนนี้พยายามที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ พัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวเอง ปรับบุคลิกภาพตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผม แล้วเมื่อพร้อมลุกขึ้นเดินออกไปสมัครงานเลยครับ บางคนถูกเรียกสัมภาษณ์เลย บางคนอาจจะรอสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ ถ้าคุณพร้อม เมื่อถูกเรียกสัมภาษณ์โอกาสมันยังมีอยู่นะครับ คุณต้องอาศัยความขยัน อาศัยความตั้งใจนะครับ บางคนได้งานไม่ตรงกับศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวเอง ให้รับไว้ก่อนนะครับ ปรับตัวเองเข้าหางานแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ สำหรับบางคนนั้นได้งานที่อยู่ไกลสักหน่อยหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ใจสู้แล้วทุกอย่างจะเป็นของคุณ ต่อไปมาดูกันต่อเรื่องการเงินครับ ถามว่าเรื่องการเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่ มีเรื่องมีราวอยู่เกี่ยวกับการเงินนะครับเดือนนี้จะต้องอาศัยความรอบคอบความใจเย็นสักหน่อยหนึ่ง แล้วคุณเองก็จะผ่านมันไปได้ด้วยดีครับ สำหรับเรื่องการเงินนั้นหลายคนทีเดียวที่เงิน ไหลเข้าค่อนข้างมากแต่ไหลออกก็มากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องบริหารจัดการการเงินดีๆนะครับ บางคนเงินเข้ามือขวาจ่ายออกมือซ้ายนะครับ ถ้าคุณไม่บริหารจัดการ ไม่ปรับไม่วางแผนระวังนะครับ การที่เงินไหลผ่านมือไปเฉยๆ มันจะทำให้การเงินสะดุดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับ ถ้าพูดถึงการเงินวางแผนบริหารจัดการรายจ่ายดีๆ ควบคุมรายจ่ายดีๆครับ ถามว่า คุณ มีโอกาส ที่จะการเงินสะดุดหรือไม่อย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับ ถ้าไม่บริหารมีแน่ ในขณะเดียวกันถามถึงโชคลาภมีไหม มีแต่ปริมาณไม่มากครับ ไม่ได้มีทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าไปทุ่มกับการเสี่ยงมากเกินไปแล้วกัน ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่คนโสดเลยสำหรับคนโสดนั้นในเดือนนี้นะครับ คุณมีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกอกถูกใจ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็อย่าไปตั้งเป้าให้สูง อย่าเลือกมากเกินไปนะครับ ให้เริ่มจากคบเป็นเพื่อนก่อน แล้วค่อยๆศึกษาเรียนรู้ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ ดูก่อนว่าไปกันได้หรือไม่ ถ้าไปกันได้ค่อยยกระดับความสัมพันธ์จากเพื่อนเป็นคนรักในอนาคตจะดีกว่า แต่ถ้าเริ่มต้นด้วยการคบเป็นคนรักเลย ระวังหน่อยนะครับ อาจจะไปเจอเข้ากับคนไม่จริงใจ แล้วที่สำคัญคือตัวคุณเองแหละครับ ที่เลือกมากแล้วจะมีปัญหาเนื่องจากคุณไม่ได้ชอบเขาจริง นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ ในช่วงนี้นะครับ มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นครับ มีการซื้อของขวัญของฝากให้กัน มีการวางแผนที่จะทำกิจกรรมดีๆร่วมกันมากทีเดียวนะครับ ในช่วงนี้ คุณกับคนรักมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ได้ดูแลเอาเอาใจ ดูแล take care กันมากขึ้นครับ มีความสุขมากยิ่งขึ้น สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ หลายคู่ทีเดียวที่มีข่าวดีเข้ามา มีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลาน ได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวและทำให้มีความสุขมากนะครับ หลายคู่มีการวางแผนเกี่ยวกับการเงิน มีการวางแผนกิจกรรมที่จะทำร่วมกันในช่วงปลายปีด้วยนะครับทำให้มีความสุขมากทีเดียว บางคู่มีการวางแผนซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ครับ ช่วงนี้บุตรหลานทำให้ยิ้มได้สบายอกสบายใจนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เข้ามานะครับ สำหรับสุขภาพในช่วงนี้คุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพราะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ง่าย หรือติดเชื้อจากคนข้างเคียงได้ง่ายครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้กับคุณแล้วนะครับ คุณก็แอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด และถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับ พอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามา แล้วจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ